เช้านี้มองเห็นต้นเสาที่เขานำมานอนเรียงกันอยู่ตรงนี้โยมก็นึกถึงคำที่ว่า อุตส่าห์ได้มาเจอกันแล้ว นะต้องขออภัยด้วยนะที่อาตมารู้สึกเหมือนเป็นพระชอบหาเรื่องโยม นะเช้าเช้าก็จะหาเรื่องสักเรื่องหนึ่งว่าเรื่องอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะเรื่องอะไรที่จะรู้สึกว่ามันจะทำให้คนเนี่ยใจเย็นลงเรื่องอะไรที่มันจะทำให้คนรู้สึกว่าธรรมะอยู่รอบตัวเรากิเลสลดลง มองเห็นตรงนี้ก็นึกถึงคำนี้ที่ว่าอุตส่าห์ได้มาเจอกันแล้ว เนี่ยสมมุตินะยกตัวอย่างนะโยมนะขออภัยที่ต้องยกเท้ามาเตะหน่อย ถ้าเดินมาแล้วบังเอิญมาเตะเตะจนกระทั่งว่าเท้าเนี่ยเลือดออก อุตส่าห์ได้มาเตะกันแล้วแล้วถ้าเอาค้อนมาทุบด้วยความโมโหมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย แต่ถ้าหากว่านะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันจะเกิดประโยชน์ได้ต่อเราต่างหากที่เดินมาเตะเขาเนี่ยก็เอาสิ่งนี้ไปทำประโยชน์อย่างอื่นอย่างอื่นอย่างอื่นต่อไปก็น่าจะดีกว่าเพียงแค่เอาค้อนมาทุบจนพังอุตส่าห์ได้มาเตะกันแล้วอาตมาก็พิจารณาต่อไปถึงคำที่ว่า อุตส่าห์ได้มาเจอมาเป็นสามีภรรยากันแล้วถ้าวันหนึ่งอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลิกกันไปแต่ก็ไม่ต้องเอาไปแฉเอาไปแชร์เอาไปโพลธนาว่าคนนี้เป็นคนเลวยังไงยังไงให้มันเกิดปมของสังคมและทะเลาะกันต่อรถมาชนกันด้วยความไม่ตั้งใจอุตส่าห์ได้มาชนกันแล้ว รถในโลกมีตั้งไม่รู้กี่ล้านกี่ล้านคัน แล้วมาชนกับเราอุตส่าห์ได้มาชนกันแล้วเชียวลงไปก็ไปเคลียร์ไปพูดคุยกันโดยกฎหมายถ้าเอาอารมณ์ใส่กันมากเกินไปบางทีมันก็ไม่จบเขาก็มีญาติเราก็มีญาติญาติของเราก็อาจจะมาทะเลาะกันเสานี่ก็เช่นกันถ้าไปทุบพัง นะคนที่เขาเป็นเจ้าของเขามาเขาก็อ้าวใครมาทุบของฉันพังมันก็เลยกลายเป็น จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าไปต่อก็ถ้าไปต่อก็ทุบให้พังก็ไปต่อก็ทะเลาะกับญาติเขาต่อทะเลาะกับเจ้าของเสาเขาต่อมันก็ไม่จบแต่ถ้าพอแค่นี้อ่ะเตะปั๊บอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปช่วยกันสร้างประโยชน์ต่อมันจะได้ไม่ต้องมาถูกเตะครั้งต่อไป อุตส่าห์ได้มาเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันแล้วลูกก็อย่าไปทำพ่อแม่นักพ่อแม่ก็อย่าไปทำลูกนัก อะไรอภัยกันได้ก็อภัยไม่รู้ว่าการเกิดการตายของเราเนี่ยเนิ่นนานมาเจอกันได้เนี่ยต้องบุญเยอะจริงๆนะจะเจอแบบเป็นศัตรูหรือจะเจอแบบเป็นมิตรเราก็มาสร้างสรรค์ต่อด้วยการอดีตฉันไม่สนใจคุณจะเป็นมายังไงอดีตไม่สนใจแต่ขอทำปัจจุบันกับคุณให้ดีสร้างประโยชน์ต่อไปให้มากๆขึ้นไปดีกว่าพระพุทธเจ้าก็เจอศัตรูเยอะแต่พระพุทธเจ้าไม่ไปต่อพอแค่นี้เขาร้ายมานิ่งไว้ชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ นะอุตส่าห์ได้มาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกอุตส่าห์ได้มายืมสตังค์กันแล้วบางคนยืมเงินเข้าไปแล้วก็ไม่คืน ก็แสดงว่าไม่แน่นะถ้าเราสู้โดยกฎหมายแล้วขอเงินฉันคืนสู้โดยกฎหมายไม่ชนะมันก็อาจจะไปจบที่กฎแห่งกรรมก็ได้ เราอาจจะเคยติดหนี้เขาไว้แล้วเขาก็มาทวงคืนในรูปแบบนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันมันสุดที่เราจะรู้ได้แต่มันจบได้ที่นี่ ฉะนั้น นะจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ลองพิจารณาตรงนี้ร่วมกันอุตส่าห์ได้มาเจอกันแล้วนะโยม อุตส่าห์ได้มาเจอกันแล้ว อาตมาก็เป็นพระชอบหาเรื่องนั้นหาเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรที่พอทำให้สังคมได้ข้อคิดแล้วเอาไปบรรเทากิเลสได้ นะก็ อุตส่าห์ได้มาเจอกันแล้วรักกันเถอะโยมอะไรที่รักกันได้ก็รักอภัยกันได้ก็อภัย นะเราจะเป็นมิตรซึ่งกันและกันดีซึ่งกันและกัน นะเพราะว่าอุตส่าห์ได้มาเจอกันแล้วดังที่ได้กล่าวมาขอเจริญพร